สวัสดีค่ะอ๋อโลคาเซเลียวนี่สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ออมหน่อยค่ะมื้อนี้บ่พลาดจะมางานที่เก่านะคะน้องหญิงก็เลยต้องเอารถมาจอดที่เทศบาลนครออมน้อยค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าสินั่งรถ รับส่งข้างหน้านะคะมาค่ะนะคะ มื้อนี้มาหลายคนค่ะเอาอย่าพี่น้องมาหลายค่ะก็เลยบ่พลาดที่จะ พูดสิ บ่พลาดค่ะที่จะมานั่งรถฟรีเทศบาลค่ะ เสมอเสียเงินค่ะมื้อนี้สินั่งฟรีเพราะพี่น้องหลายค่ะ เนี่ยคันนี้ก็น่านั่ง
นอนเป็นรถแบบนี้เหรอ
<laughs> อันนี้โล่งโล่งโล่งคนโล่งอันนี้คันนั้นเต็ม เขากลับละค่ะ
ถ้าเราขึ้นทันนะ
ไม่เป็นไรเข้ามาตลอดเนี่ยเหรอ
ใช่เขาก็จะไปส่งแล้วก็กลับมา
นาเทศบาลนครเอาหน่อยไปก็สิมีซีวงเซเว่นนะคะไฮโซคืออย่างนี้ใหญ่กระดอนะคะ หากไปมองจอดรถค่ะ นี่ค่ะเทศบาลวันนี้เขาสิจอดรถฟรีค่ะ ห้ามลืมอะไรบนรถนะไม่ได้มาเลยนะ
ไม่ลืมเลย
อ๋อมอง
มีแค่โทรศัพท์
อ๋อหากเขาสิมาถ่ายอยู่นี่มันปะ หากไปหามองจอดนะคะ
ใช่ นี่เขาก็จะมารออยู่ตรงฝั่ง
ได้ค่ะเราก็ไปจอดรถที่เทศบาลนครอ้อมน้อยกัน ตรงนี้จอดได้ไหม
นี่ตรงนี้ว่าง
ได้ไหม ถูกใช่หรือเปล่าอย่าโกหกอุ๊ยเลิศมากเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพอดีเลยเนี่ย
เอ้ยทำไมวันนี้ดวงเราดีจังเลยอ่ะ
ทำบุญมาเยอะ
เรามีบุญนะเนี่ย จอดตรงนี้เลยจ้ะระวังเปิดประตูระวังรถข้างหน้าด้วยนะ
ห่างเยอะ
ลองเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันค่ะรถจอดพอดีจ้า นั่งไหน เกือบตายเกือบตาย
ตลก
หน้ามานะมา
เอ๊ะ
เอาอยู่ไหน
เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม้น ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน แต่หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนทอดมือ
เฮาสิลงค่ะเฮา นั่งรถรับส่งฟรีนะคะ เลยมา อีไข่นี่ อันนี้ทำน้องระวังตกนะ
ระวังนะลูก
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม้นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่
ให้เขาเลี้ยวก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะ
คนเยอะอยู่นะหญิง
เออ เดี๋ยว
คนรอเพียบขากลับเป็นคน
ขากลับ เดี๋ยวไปก่อนให้ฉันถือ เอ้า ดาราหรือเปล่า เอาลงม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 า ฮะ ใช่ปะ มึงต้องไปอุดหนุนไปขอถ่ายรูปกับแกดิ
ถ่ายรูปเลยจ้า
เอ้าแล้วมึงมาขายเด้ตะกี้เราบริขาย
เทพ
ไปค่ะไป เดี๋ยวซื้อน้ำกินก่อน เอาน้ำเปล่าก็ได้ วันนี้มาเที่ยวงานวันที่3ค่ะ วันที่3นะคะ เขาบอกว่า4แท่ง20นี่มาหลายคนเนี่ย นี่มาหลายคนมาก
อ๋อเดี๋ยวซื้อหอยทอดมาให้พ่อด้วย
อะไรนะ
หอยทอด
ยายสมปองเขาว่าวัดเล็กไม่ได้เล็กนะข้างในใหญ่มากนะ มาทุกวันค่ะมาทุกวันมีความสุขทุกวันจ้า เดี๋ยวไปทำบุญก่อนค่อยไปนี่ก็ได้ ไปทำบุญหลวงพ่อก่อนก็ได้ โอ้อันนี้หมอลำแสดงว่าอันนี้ซ้ายนี่หมอลำสังเกตเสียง
ที่จะได้ให้ท่านได้มีกินมีใช้ นะครับ ทำอะไรก็ แคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็โชคดี ทำอะไรก็ประสบ
321ไม่มี21มีไหม
เสบียงบุญ ท่านได้ทำเอาไว้
ไม่มีมีแต่22อย่าเพิ่ง321ไม่มี
เราได้ทำบุญไว้บ่อย
ไม่มีเดี๋ยวค่อยมาดู
บุญไว้เยอะ ไม่ถ้า บุญแต่ละครั้ง จะได้ไม่มากมาย
มหรสพเปิดแล้วนะคะ เมื่อนี่ไงรถแห่วันนี้รถแห่สีเขียวเดี๋ยวเขาไปให้บุญกันจังเข้าไป เดี๋ยวไปทำบุญก่อนเข้าไปไปทำบุญก่อน
ไป ตัวเสียงดนตรีเหรอ ตัวเนี่ยเสียงดนตรีเนี่ย
ไปแลกก็ได้แลกแบงค์20อ่ะ
คนจะรวยช่วยไม่ได้ คนดวงมันจะเฮง
แลก
จะมารวยจากลอตเตอรี่หลวงพ่อพัดก็ได้
แลกตังค์ ไปค่ะไป ถอดรองเท้าด้วย
อ้าว3 ซอง 500 ซองเดียว200พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย รวยอย่างเดียว มาเที่ยวงานประจำปีวัดศรีสำราญรวยอย่างเดียว
ก็ได้วางไว้ในถาดก็ได้ วางไว้ในถาดก็ได้ถ้าไม่ให้ก็วางไว้ในถาดก็ได้ อ้าว เจอ FC มาทำอะไรอ่ะ เลขอะไร
9 9 9
3
ในค่ำคืนนี้นะครับจะขอเรียนเชิญนะครับท่านใดนะครับที่จะร่วมทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเรียนเชิญนะครับคืนนี้
เดี๋ยวเราต้องซื้อน้ำก่อนนะ
คืนที่ 3ของงานประจำปีนะครับเอาเชิญนะครับมาทางนี้เลยนะครับก็ขอเชิญเจริญศรัทธามาอย่างท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ และท่านใดนะครับจะร่วมทำบุญซองอ่างเปาก็ขอเรียนเชิญนะครับซองละ200 บาทนะครับซองละ200 บาทนะครับทำบุญ เข้ามาเลย เข้ามาเลยต้องซอง ก็ขอเรียนเชิญนะครับทำบุญนะครับ200 บาทนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญมาอย่างท่านผู้ใจบุญนะครับท่านใดจะลงนะเราลงนะให้ฟรี
คนละขวดพอดีนะ
นะครับทำบุญเราก็แจกวัตถุ
คนละขวด เอา4 ขวด สี่ อันนี้80พอดี
ทำบุญเราก็แจกวัตถุมงคลให้ท่านนะครับทำบุญ200 บาทรับซอง
อันนี้3
หนึ่งซองนะครับซองอ่างเปาข้างในก็จะมีเลขมงคลอยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ใส่แก้วอะ
เข้ามาครับ นะครับท่านใดนะครับที่จะ ผ้าป่าลอยฟ้าสายตรง ใจก็ขอเรียนเชิญ นะครับ เชิญนะครับเอามาทางนี้เลยนะครับ
คนละ20เท่าไหร่วะ80ป่ะ
ไม่รู้ว่าคนละ10เหรอ
แล้วก็ขอเชิญ
รอแก้วเอารอเอาของ
ลอยฟ้านะครับในค่ำคืนนี้นะครับเป็นคืนที่3ของงาน
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว 4 คน ไม่เป็นไรค่ะ 4 คน